แซ่บคือเก่า ผักขาบ่งามหรอพี่น้อง น่า พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามากินตำบักหุ่งจ้า ใส่ตีนไก่ค่ะเนาะ ใส่มันก็ง่ายจ้า จ้า จ้า แซ่บของนัว ใส่บ่มักก็บ่ต้องใส่ค่ะ พวกกาฬสินธุ์มักจ้า โอเค ลงไปตำให้เป็นน้ำจ้าเด้อ สีแดงงามค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปตำจ้า เป็นน้ำจ้า น้ำมันเปรี้ยวจ้า จ้า ใส่ไปสองเพียงค่ะ ใส่ปลาแดกจ้า สัก 3 ช้อนจ้า 3 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำปลาสักช้อนหนึ่งค่ะ นี่ใส่ไปเองจ้ะ เป็นโลค่ะ ใส่ไปจ้า มันก็น่าไม่อยากได้ ก็เนี่ยเปิดไปนะ โอ้ ใส่ลงไปจ้า สวัสดีพี่น้องจ้า สวัสดีสุผู้สุคนจ้า ครัวกาฬสินธุ์ชวนแซ่บมาแล้วจ้า พี่น้องจ้า มาพบมาพ้อกันเช่นเคยพี่น้องจ้า มื้อนี้ข่อยพาพวกเจ้ามากินตำบักหุ่งใส่ตีนไก่ค่ะ ตีนไก่ที่ข่อยแทะไว้ล่ะค่ะ ประมาณ 1 กิโลเนาะค่ะเนาะ ข่อยกินเป็นเทื่อที่สองจ้า <laughs> เบิดแล้ว <laughs> มื้อนี้พามากินนอกบ้าน แต่อากาศสิครึ้มๆ พี่น้องจ้า เมื่อคืนฝนตกหนักเลยจ้า อากาศก็สิเย็นลงจักหน่อยจ้าพี่น้องจ้า อาจสิตกทั้งอาทิตย์จ้ะพี่น้อง <laughs> ก่อนสิลงมือกินเนาะค่ะเนาะ ครัวกาฬสินธุ์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งนำจ้า จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆของครัวกาฬสินธุ์เนาะจ้าเนาะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามา เดี๋ยวข่อยสิกลับไปเยี่ยมเด้อจ้าเด้อ ไปช้าแน่ก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ คนเฮาก็มีอิหยังที่ยุ่งๆกันเนาะค่ะเนาะ อย่าว่ากันเนาะจ้าเนาะ แต่ข่อยก็จับมือคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องจ้า อย่าเว้าหลายจ้า มาน้ำลายแตกสวดสวดอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง มากินตีนไก่ใหญ่ๆนำข่อย <laughs> สีน้ำปลาแดกนี่เลยจ้ะ ตำใส่ปูเค็มพร้อมพี่น้อง โอ้ย ลาลาลา แต่แซ่บหลายจ้ะ ผักข่อยก็คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อิหยังก็ซ่าดอกพี่น้อง แซ่บคือเก่า แซ่บ ผักขาบ่งามหรอพี่น้อง ดอกแคบหมู บ่ค่อยหนาวดอกจ้า แต่ว่าลมวีวีอ่อยๆ มันเย็นๆจังหน่อย แต่พออยู่จ้ะ จั่งซี้ล่ะพี่น้องอากาศเมืองนอก บ่ค่อยมีแดดเด้พี่น้องเอ้ยเมืองนอกเมืองนา ผักนอก กับตำบักหุ่งแซ่บเด้อจ้าผักนอก มาเด้อจ้าตำใหญ่ๆคำใหญ่ๆกับข้อย แดดบ่ค่อยมีแต่แสงสวย <laughs> ครับ คำใหญ่ๆพี่น้อง ตำบักหุ่งกับผักขาเลยแซ่บเลยพี่น้อง วานวิดีโอค้างลืมเช็คพี่น้องเอ้ย อัดจนจบค้างอยู่หั่นล่ะจ้ะได้ยินแต่เสียงเว้า ครับ กระเทียมป่าลวก มันสิหวานค่ะ โต๊ะเตี้ยๆสิเห็นวิวนำเนาะพี่น้อง โอ้ก็แซ่บจ้ะ ก็สิซื้อมาเฮ็ดอีกอยู่จ้ะตีนไก่แซ่บ กรุบๆ แซ่บแซ่บพี่น้องมื้อ ซดน้ำกุกก <laughs> 30หน่วยบักพริก แซ่บหลายหลายจ้ะพี่น้อง แซ่บคัก <laughs> กรุบกรุบ อ้าว ตีนใหญ่ๆ ว่าสิยำว่าซั่นพี่น้อง คิดอยากกินตำใส่บักหุ่ง มันบ่ขาว นาว ก็หญ้าพี่น้อง มาผักใส่ ดูมันน่าแกะ ตีนใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ตีนใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ใหญ่เลย สุดยอดแล้วค่ะ เผ็ดนำดูดบักนาวละ โอ้ เผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย สุดยอดแล้วค่ะ น้ำเนี่ยปกๆ แถมผักขาสี่ต้น แซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้อง <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บจ้า เผ็ดเนาะจ้า มันจั่งแซ่บ คือว่าตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดเลยจ้า เกลี้ยงเลยพี่น้อง ผักก็เกือบเบิดแล้วจ้า มักคลิปนี้เนาะจ้า ครัวกาฬสินธุ์ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจครัวกาฬสินธุ์นี่เด้อจ้า กดกระดิ่งนำจ้า จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆของครัวกาฬสินธุ์จ้า เอาละจ้าพี่น้องจ้า อากาศก็ครึ้มๆสิล่ะจ้า ฝนตกทั้งอาทิตย์จ้า ถ้าบ่ถึงกับหนาวแล้วสิออกมาเฮ็ดจั่งซี้จ้า ออกมาเฮ็ดคลิปกับวิวสวยๆให้เบิ่งอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง ไปละจ้า พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน ปลอดภัยจากโควิดทุกคนเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า